Lady Jean Jacket นะคะ กระสอบแจ็คเก็ตของผู้หญิงนะคะพี่กระสอบแจ็คเก็ตของผู้หญิงนะคะ 45 กิโลจำนวนกี่ตัวเดี๋ยวปูลงแจ้งใครรับลูกรีวิวปูรวมส่งให้ฟรีเลยนะคะ แล้วก็ โอเนวี่ มีเสื้อกั๊กนะคะ มีเสื้อกั๊กยกนิดนึงค่ะยกนิดนึงประมาณนั้นแหละ ยกได้เลยยกอีก ยกอีก ประมาณนั้นแหละจ้ะ แก๊ปค่ะแก๊ป เดี๋ยวพี่อมแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็สำหรับลูกค้า ที่ปูลงคลิปใน YouTube นะคะปูอาจจะลงแค่ช่วงที่เรา ตั้งเสื้อโชว์นะ ลูกค้าท่านใดที่อยากจะดูตั้งแต่เริ่มแรกที่ปูตัดกระสอบเลย แล้วก็วางเสื้อกองแบบนี้นะคะ ปูลงลิงก์ไลฟ์สดเอาไว้ให้แล้วนะคะ เพราะว่าเราถ่ายคลิปกันไปด้วยนะคะ ไลฟ์สดกันไปด้วย ให้ลูกค้าได้เห็นตั้งแต่แรกเลยว่าที่เราตัดกระสอบในงานเป็นยังไงนะคะพี่อมยกอีกนิดนึงก็ได้นะคะ ยกขึ้นอีก โอเค เอากระสอบนั่งดิ นั่นน่ะ กระสอบลูกนี้ลากมานั่ง นั่นแหละ สวยจ้ะ ไป เป็นเสื้อครอปนะคะ ไปเลยไปเลย รวดเร็วเลย โอเค นี่ กั๊กมีปนนะคะ กั๊กมีปนแต่งานสวยทุกตัวเลยพี่ดูได้เลย ได้แก๊ปหลายตัวเลยเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้แขนผ้าค่ะ บอกเลยว่างานแขนผ้าตอนที่ปูเปิดให้คัดนะ ตัวละ130นะคะ Signature Levi's ค่ะ Old Navy ค่ะ นี่ได้ยี่ห้อเยอะนะคะ นี่มีแขนผ้าเยอะมากเลย ได้หลายตัวเลยงานโอเคเลยนะคะ อ่ะ ไปค่ะ พี่ปูดูยี่ห้อไม่เห็นว่ะ นะเสื้อครอปนะคะ เสื้อกั๊กมีหมวกนะ น่ารัก นี่ ใหม่มากเลยอ่ะ คุ้มค่าคุ้มราคามากเลย กระสอบราคาถูกนะคะ อุ้ยได้แขนผ้าอีกแล้วงานแฟชั่น ลูกค้าถามเยอะ รีวายค่ะ เดี๋ยวพี่อมให้พี่ปูดูนิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ 3,900 มีรีวายด้วย จ้ะ ไป น่ารัก สีสวยเลยอ่ะ ผ้าสะอาดผ้าสะอาด โอเคเลย คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ อาริโซนาค่ะ จำนวนกี่ตัวนะคะ เดี๋ยวเราลงแจ้งนะ โอเนวี่นะคะ เมื่อกี้ แจมไปเลยพี่โอมยกขึ้นวางบนขาน่ะ ทีละหลายๆตัวเลยแล้วก็ค่อยๆโชว์ มันจะได้ไม่ต้องก้มหลายรอบนั่นแหละที่รักเก่งมากจ้ะป่ะเร็วเลยนะคะ เสื้อครอปทรงสั้นก็มีนะอุ้ยแขนผ้าน่ารักอีกแล้วอ่ะได้หลายตัวเลยอ่ะ จะบอกว่าลูกค้าถามปูเยอะมากเลยนะไอ้แขนผ้าแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยคือเขาใส่แบบ วัยรุ่นน่ะ โอเนวี่ค่ะได้หลายตัวเลย นี่ทรงผู้หญิงไซส์เล็กๆนะคะ นี่ เสื้อกั๊กค่ะเสื้อกั๊กนี่ปุ๊บ ปุ๊ขายราคาคัดตัวละ100นะคะบอกเลย แล้วแจ็คเก็ตนี่ปุ๊ขายราคาคัดตัวละ150นะ เนี่ยพี่กระสอบคุ้มมากถูกมากนะคะ โอเนวี่ค่ะ แล้วพี่ก็ไปคัดแยกเอาได้เลยจริงๆเพราะว่าได้ยี่ห้อตั้งเยอะตั้งหลายตัวนะ กั๊กค่ะเอ้ยเดี๋ยวเปิดป้ายให้ปูดูหน่อย แก๊ปแก๊ปแก๊ปมาแก๊ปนะคะแก๊ปนะคะมองไม่เห็นนะพี่โอม นั่นแหละ แก๊ปนะคะพี่ขาไซส์ M ค่ะสีฟอกสนิมนะคะสีฟอกสีสนิมนะคะไปเลย นั่น โอเคไปค่ะ งานถือว่าสะอาดเลยค่ะได้โอเนวี่หลายตัวนะคะได้แก๊ปหลายตัวมากมีรีวายด้วยที่สำคัญ งานปักสไตล์เดิมๆค่ะ นี่ เสื้อครอปตัวสั้นนะคะ มีหมวกด้วยพี่ปูแอบเห็นข้างในเหมือน ไอ้นี่เลยอะ American Eagle อะฉันตาดีเป็นไงล่ะ American Eagle นะคะงานสวยมากเลยอะไป ใครรับลูกรีวิวปูส่งให้ฟรีนะพี่นะใครรับลูกรีวิวปูส่งฟรีเลยจำนวนกี่ตัวเดี๋ยวปูลงแจ้งนะคะ กระสอบ 45 กิโลจำนวนในแต่ละกระสอบอาจจะไม่แน่นอนนะคะพี่เนื่องจากว่าสินค้าในอัดกระสอบ อัดมาเป็นกิโลนะคะและที่สำคัญคือปุ๊ไม่ได้เห็นงานข้างในกระสอบมาก่อนนะคะไม่ได้เห็นทุกกระสอบไม่ได้เห็นทุกลูกนะคะ เราเห็นก็พร้อมๆกับที่เราตัดรีวิวให้ลูกค้าดูนี่แหละค่ะเห็นพร้อมๆกันเลยนะ งานในกระสอบเป็นยังไงปุ๊นี่ลุ้นเยี่ยวเหนียวมากกว่าลูกค้าอีก แก๊ปอีกแล้ว โอ้โห ไซส์ S ค่ะ แก๊ปนะคะ รายละเอียดมันอยู่ครบดีอ่ะ กระดุมอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา รายละเอียดอยู่ครบมาก โอ้โห ตัวนี้เมื่อกี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบเดิมเดิมมากเลยพี่ อาร์มเดิมๆเลยอ่ะ โอเคค่ะ พี่ปุ๊ขอป้าย แล้วก็กองภาพ กองที่เราโชว์รอบแรกอ่ะ วางล่างก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ ใครรับลูกรีวิวพี่ได้ทุกตัวที่ปุ๊ถ่ายรีวิวนะคะ พี่ได้ทุกตัวเลย ถ้าหากกระสอบรีวิวขายแล้วนะคะ บอกเลยว่าแจ็คเก็ตยีนป้ายนกของผู้หญิงรายการนี้มีเข้ามาแค่ 7 กระสอบเท่านั้น ตู้นี้มีเข้ามาแค่ 7 กระสอบเท่านั้นนะคะ 7 กระสอบเท่านั้น ป้ายนี้หมดแล้วรออีกทีหนึ่งกลางปีหน้าเลย เพราะว่าป้ายนี้ปีหนึ่งมาแค่ 2 ครั้งเท่านั้น ปุ๊ confirm ว่าป้ายนี้รายการนี้ป้ายนี้นะคะพี่งานสวยทุกรายการจริงๆ พอปุ๊เปิดมาจะหมดแล้วเนี่ย ประมาณ 60 กว่ารายการนะคะ เปิดมาจะหมดแล้วงานสวยทุกรายการจริงๆเลย ป้ายนี้ confirm จริงๆพี่ confirm จริงๆนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแถมราคาถูกมากนะพี่นะจำนวนกิโลเดี๋ยวปุ๊แจ้งให้นะคะ แล้วก็ สั่งสินค้าสอบถามทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลย ลูกค้า YouTube นะคะ อยากจะดูลิงก์ตั้งแต่ที่ปุ๊ตัดกระสอบเริ่มแรกนะคะ ปุ๊แปะลิงก์เอาไว้ให้ใน ปุ๊แปะลิงก์เอาไว้ใน เพจ Facebook นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ลูกค้าสามารถดูได้ตั้งแต่แรกได้เลย กระสอบรีวิวพี่ได้ทุกตัวที่ถ่ายรีวิวค่ะ สวัสดีค่ะ